สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับเกนไมค์นะครับของ Yaesu Mobile นะครับ FT2980 นะครับวิธีปรับเกนไมค์มันก็ไม่ยากนะครับ การปรับเกนไมค์นะครับสมมุติว่าเราวอไปที่ปลายสายนะครับ ปลายสายของเราได้ยินเสียงค่อยเสียงเบานะครับ เราก็สามารถ ปรับเกนไมค์ได้นะครับวิธีปรับเกนไมค์มันก็ไม่ยากนะครับเรามาปรับเกนไมค์พร้อมกัน วิธีปรับเกนไมค์ให้กดเซตนะครับ กดเซตแช่ไว้นะครับทำพร้อมกันนะครับ กดเซตแช่ไว้ปุ๊บเพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับ ทีนี้อันนี้มันอยู่เมนู 40 นะครับ เราก็ไปเมนู 27 ครับ ก็คือถอยลงนะครับหมุนมาทางซ้ายถอยลง หมุนไปทางขวาก็คือเดินหน้านะครับไปเมนู 27 นะครับ 27 เมนูนี้เลยครับ ไมค์ gain เนี่ยครับตัวนี้ครับก็คือ gain ขยายไมค์นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเซตไป1ทีครับปุ๊บ นะครับ อันนี้มาตรฐานของมันเลยนะครับ อยู่ที่ระดับ 5 นะครับ ระดับ 5 ทีนี้เราจะให้ปลายสายของเรานะครับมันดังขึ้นแรงขึ้นนะครับ ก็หมุน dial ตัวนี้ครับ หมุนไปทางขวานี่ครับ นะครับ ถ้าอยากได้แรงๆก็ปรับที่ระดับ 9 นะครับถ้าแรงมากถ้าลำโพงมันแตกแล้วก็ถอยลงนะครับ ถอยลงนะครับ แบบนี้นะครับ เลือกเอานะครับ เอาสมมติผมเอาสักระดับ 6 นะครับ ได้ที่ระดับ 6 แล้วนะครับ ก็กดเซตยืนยันครับปุ๊บ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดPTT ออกมาครับคือหน้าจอปกติครับปุ๊บ เห็นไหมครับทีนี้เราไม่แน่ใจว่าอยู่ระดับ 6 ไหมเราเข้ามาเช็คอีกทีก็ได้ครับ กดแช่นะครับปุ๊บ กดซ้ำอีกทีหนึ่งครับปุ๊บเลข 6ตามต้องการตามที่เรา เลือกนะครับแล้วก็กด ซ้ำนะครับปุ๊บเสร็จแล้วก็กด PTT ออกมา1ทีครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับ วิธีปรับเกนไมค์นะครับ ครับท่านใดที่จะให้ ทางร้านรีวิวนะครับ รุ่นไหนนะครับ ก็ทักแชทเข้ามานะครับ แจ้งรุ่นเข้ามานะครับ ถ้ามีเครื่องอยู่ผมก็จะรีวิวให้ชมเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ขอติดไว้ก่อนนะครับ ครับ รบกวนกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ